แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นน้อยหน่าต้นนี้ผมขอจัดการดูแลไปอยู่ในประเภทของไม้ยืนต้นไม้ผลที่ออกตามฤดูกาลนะครับไม้ที่มีลักษณะเดียวกันแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นทุเรียนมังคุดเงาะลำไยพวกไม้กินผลออกตามฤดูกาลแบบนี้ซึ่งการดูแลเนี่ยมันก็จะดูแลแบ่งออกเป็นสองส่วนคือช่วงบำรุงต้นนั่นคือช่วงตอนที่มันยังเด็กๆจนถึงก่อนถึงฤดูกาลของเขาแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือก่อนที่มันจะออกดอกและหลังที่ติดผลไปแล้วจนถึงช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยมันแบ่งการดูแลออกเป็นสองช่วงใหญ่ๆหลักๆสำคัญมันก็ต้องอยู่ที่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นไหนครับซึ่งจริงๆปุ๋ยของจอห์นคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิวเช่นแอคมี่และจะมีสองสูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากอีกสูตรหนึ่งคือบำรุงดอกบำรุงผลงั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนำในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าสูตรด้วยกันสามสูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีกสองสูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับว่ามันก็จะมีสูตร JC หกสามสาม สูตรทองล้นแปดสามห้าแล้วก็สูตรมูลค้างคาวหกสามสามซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะมันคุณภาพเดียวกันหมดเลยธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ option เสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ย JC หกสามสาม ตัวนี้จะมีซิลิก้านาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนำไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินบ้านเพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อราเยอะหรือเปล่าก็ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับประเดิมเรื่องก่อนฮะตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้นแปดสามห้าลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสมแล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานเสบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามพี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ JC หกสามยังไงความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับปุ๋ยมูลค้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาวสูงมากๆแล้วก็มีกำมะถันสูงเหมาะสำหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับและอินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนำว่าเป็นปุ๋ย JC หกสาม ประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วเราต่อไปจะใช้ทองล้นจะใช้มูลค้างคาวหรือจะใช้ JC หกสาม ต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับ ส่วนอีกสองสูตรที่เหลือครับ มันคือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์จะมีอยู่สองสูตรด้วยกัน นั่นคือทองล้นสีเขียวกับหนึ่งอินทรีย์ดิน ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ใช่อินทรีย์เคมี ไม่เหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีสามสูตรแรกที่ผมบอกไป คำว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับ เคมีที่อยู่ในปุ๋ยของจอห์นคอยสกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้าง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคำว่าเคมีก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับ สำหรับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจำเป็นไหม จำเป็นครับ ยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับ เพราะมันกินปุ๋ยเก่ง มันจำเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลำต้น เอาไปเลี้ยงลูก เอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย การฉีดพ่นปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางครับ ถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ย กว่ามันจะดูดซึม กว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานา จนเข้าไปสู่ท่อน้ำเลี้ยง จนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ย มันอุปสรรคเยอะ เพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้ง ใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับ เหมือนกับส่งอาหารแบบ Delivery ถึงบ้านเลยครับ ฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบ ดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอการดูดซึมใดๆทั้งสิ้น ฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะ ช่วงเวลาที่ต้นไม้กำลังใช้อยู่เนี่ย ช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับ มันก็ถึงพอดี ธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับ ต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ทำให้ต้นไม้เห็นผลไวครับ ซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมี อย่างที่ผมบอกไปครับ เคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันต้องขึ้นปุ๋ยเคมีก็เพราะว่าในส่วนผสมของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับ มันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้สารตกค้างครับ มันก็จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันครับ สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก นั่นก็คือปุ๋ยน้ำ สามศูนย์หนึ่ง ครับ สีเขียว ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารครับ โดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับ เขียวทนเขียวนาน ถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับ ควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิวก็จะดีมากเลย ตัวฮิวจะเป็นไคโตซาน ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ำให้มันละเอียดมากขึ้น แล้วก็ช่วยเคลือบลำต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้น ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วย ตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้ มันก็จะมีสองสูตรครับ ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็ก เพราะมันจะเน้นทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่ง ส่วนฮิวสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่ เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือแอคมี่เป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา ตัวฮิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับ จัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบ ถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้ เจ ซี หกสาม แอคมี่เนี่ยใช้ไม่มากครับ ผสมฉีดพ่นเดือนละหนึ่งครั้งก็พอ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ วันเว้นวัน วันเว้นวันครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหาย และถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือพลัสวัน Plus One เนี่ยมันคือกรดอะมิโนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้เนี่ยพอเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ำตาลปรุงน้ำตาลให้กลายมาเป็นกรดอะมิโนแต่ตัวนี้เราไม่ต้องรอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นำไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ำที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อกสองครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อกสามนั่นเองจอห์นคอยมีปุ๋ยแบบสามก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจำกัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อกสองปุ๋ยก๊อกสามก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก๊อกแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตไวก็ควรจะใช้ควบคู่กับ plus one ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจากสามศูนย์หนึ่งเป็น F plus ตัว F plus คือธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนฮิวใช้เหมือนเดิมแอคมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้นมีปุ๋ยก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามครบก็จะต้องเพิ่ม plus ทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับ plus ทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจอห์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ฮิวลงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นๆเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะตัวฮิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์ยังไงซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิตอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนำเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปราชญ์การเกษตรผมจะไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับช่วงเตรียมดินก่อนปลูกครับใน ต้นไม้ประเภทนี้เขาจะมีนิสัยคือชอบชื้นไม่ชอบแฉะไม่ชอบตอนที่ฝนตกลงมาแล้วมันเกิดน้ำขังรากเฉอะแฉะต้นไม้เหล่านี้ถึงแม้จะเป็นไม้ยืนต้นก็จริงแต่มันจะมีปัญหาเรื่องของโรครากเน่าเสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับสภาพดินเนี่ยผมแนะนำใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม หว่านไปเลยครับไม่ต้องหว่านทั่วแปลงก็ได้เราจะลงตรงหลุมไหนเราขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วเอาปุ๋ย เจ ซี หกสาม หว่านลงไปเลยครับหนึ่งกำมือถึงสองกำมือคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันเพื่อให้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม เนี่ยทำการปรับสภาพดินปรับโครงสร้างดินก่อนครับและในช่วงเวลานั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีต้นกล้าที่เอาใส่ถุงเอาไว้อาจจะใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม หว่านลงไปสักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับประมาณเม็ดสองเม็ดสามเม็ดประมาณนี้ต่อหนึ่งถุงก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ สิบห้าถึงสามสิบ วันเมื่อครบเวลาแล้วเรากำลังจะเอาไปลงแล้วถ้าเพื่อนๆอยากลองก้นหลุมควรจะลองก้นหลุมด้วยดินเกษตรครับที่ไปซื้อตามร้านขายต้นไม้ทั่วๆไปเนี่ยแหละฮะไม่ต้องหว่านอะไรลองก้นหลุมแล้วครับเดี๋ยวมันจะเกิดแก๊สเกิดความร้อนข้างในแล้วมันจะทำลายพวกรากอ่อนๆเอาดินเกษตรลงก้นหลุมเลยฮะแล้วก็เอาต้นไม้ลงฝังกลบให้เรียบร้อยเมื่อฝังกลบแล้วใส่ปุ๋ย เจ ซี หกสาม อีกหนึ่งครั้งครับทีนี้ใส่แค่หนึ่งกำมือต่อหนึ่งต้นก็พอหลังจากนั้นก็บำรุงตามปกติเลยครับเพื่อนๆอยากจะบำรุงแบบไหนเต็มที่เลยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมจะใช้วิธีการคือหว่านปุ๋ยของจอนคอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เจ ซี หกสาม มูลค้างคาวหรือทองล้นก็ตามเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งกำมือสำหรับต้นไม้ที่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเวลาก็ห้าขีดสี่เดือนหนึ่งครั้งถ้าอายุหนึ่งปีถึงสามปีก็คูณสองเข้าไปสามปีถึงห้าปีคูณสามเข้าไปห้าปีถึงสิบปีคูณสี่เข้าไปสิบปีถึงยี่สิบปีคูณห้าเข้าไปตามตารางนี้เลยส่วนปุ๋ยน้ำช่วงที่ยังไม่ออกดอกออกผลใช้ไปเลยครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง พัดวันฮิวแนะนำว่าเป็นฮิวสองแล้วก็แอคมี่เดือนละครั้งเพื่อนๆจะฉีดเจ็ดวันครั้งสิบห้าวันครั้งหรือยี่สิบวันครั้งสามสิบวันครั้งได้หมดครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับปริมาณการใช้ก็ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้พอมันเริ่มที่จะถึงวัยออกดอกออกผลละช่วงหนึ่งเดือนก่อนที่มันจะออกดอกช่วงล่าสารนะฮะปุ๋ยเม็ดเราใช้สูตรตามปกติเลยครับเพราะปุ๋ยเม็ดเราเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกช่วงวัยของต้นไม้ส่วนปุ๋ยน้ำครับจากสามศูนย์หนึ่งให้เปลี่ยนเป็น F plus จากพัดวันให้เปลี่ยนเป็นพัดทูฮิวเหมือนเดิมแอคมี่เหมือนเดิมฉีดพ่นเหมือนเดิมครับเมื่อมันเริ่มออกดอกแล้วเราหยุดฉีดครับหยุดให้ปุ๋ยเด็ดขาดเลยฮะเราจะไปให้ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันติดผลแล้วแล้วก็บำรุงอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับจนถึงเก็บเกี่ยวเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จผมแนะนำว่าต้องริดกิ่งลานใบครับเพื่อให้มันแตกใบสาวขึ้นมาฤดูกาลหน้ามันก็จะมีดอกผลที่มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามันได้ใบสาวแล้วทีนี้เราก็กลับมาใช้สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากเหมือนเดิมครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแค่นี้เองครับวิธีการใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยกับต้นไม้ของเพื่อนๆครับสำหรับใครที่มีปัญหาว่าเฮ้ยมันไม่ออกดอกออกผลเลยทำยังไงดีลิดกิ่งลานใบครับกระตุ้นให้เขาออกใบใหม่ออกมามันก็ส่งเสริมทำให้การออกดอกออกผลเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมในฤดูกาลต่อไปครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม มากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์ BurinOnline.org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสมือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยของจอห์นคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบสิบสี่ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งมันจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับชอบ JC หกสามก็ใช้มูลค้างคาวหกสามก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจำหน่ายได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่เน้นย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนำควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดินซะก่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบำรุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดีเติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆจะเน้นอะไรถ้าเน้นบำรุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบำรุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบำรุงต้นบำรุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ำเนี่ยสับแค่สองอย่างครับไม่สามศูนย์หนึ่งก็ F พัดไม่พัดวันก็พัดทูส่วนฮิวส่วนแอคมี่ใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำยิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นต้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอห์นคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอห์นคอยทำหน้าที่ในการทำให้ต้นไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้อย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจอห์นคอยนี้จะช่วยทำให้ต้นไม้มีศักยภาพที่มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโต อย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนๆเอง และเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจน เพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับ ถ้าปุ๋ยดี เดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเราที่ดีมากขึ้น ต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้ว ไม่ต้องเชื่อผมครับ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับ ทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ยมันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้ว ผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจอห์นคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพ และผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับ เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆ ไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษ พูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไป ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษ เพิ่มเติม หรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และผมมองว่าปุ๋ยของจอห์นคอย และตัวผมจะมีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับ สวัสดีครับ